นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชัยตุปวัง ชัยมังคละ ชัยมหามงคล มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันดีที่อมุตตสุข ตกใบนี้แม่นตกไม้จันทน์ ขันใบนี้แม่นขันไม้แก้ว เฒ่าแก่ตกแต่งแล้ว จึงได้แต่งพาขวัญ มีเครื่องกันพร่ำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมอ้อมอยู่ พาขวัญซ้อนหลอนใส่หลาย มีทั้งฝ้ายผูกแขน มีทั้งแหวนใส่ก้อย ปัดน้อยสร้อยสังวาล อาหารหลายเหลือหลาก สรรพผักพร้อมทุกสิ่งทุกอัน มีทั้งผู้พันและหมากจีบ ฟ้าวางหีบเดาดา มาลาหอมห่วงเฮา เหล้ากองแก้วยกใส่ พาขวัญชวนกันมาม่วนเต้า ข้าวต้มกล้วยบายศรี ไข่หน่วยดีเจียงปอด สุดยอดแห่งมงคลอันประเสริฐ บุญแก้วเกิดนำพาวาสนามาส่งให้ ลุหลับได้สมดังปรารถนาด้วยว่าบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านถึงวาระเกษียณอายุราชการ ได้ละงานแล้วบัดนี้ ที่ถี่ถ้วน ได้ด่วนถึง ได้คำนึงถึงของเขา ครั้งเก่าแต่โบราณ เพื่อประสานกำลังใจ ผู้คนชุมชนแท้ได้แลเห็นจุดนี้ คือคำว่าควรสำคัญยิ่ง เป็นความจริงเที่ยงแท้ คือใจนั้นอย่าหวั่นไหว พิธีการนั้นใด ชื่อว่าบายศรี รวมเอาพรความดี สามัคคีโฮมเฮา ทั้งหนุ่มสาวคนเฒ่า กะเล่ามาเอาใจซอย คอยปรารถนาดีอยู่บ่แล้ว แซวฮ้องยองว่าดี เช่นกรณีในมื้อนี้ จัดบายศรีอันยิ่งใหญ่เพื่ออดีตผู้ใหญ่บ้าน คราวนี้ได้เกษียณจบบทเรียนมาแล้ว ชีวิตราชการได้พบผ่านเอาคัก ล่วงเลยมาแล้ว มีหลายแนวหลายเว้า คันเอาคู่สุอย่าง ทางได้ย่างได้วิ่ง มาแล้วคู่สุแนว ทำหน้าที่เลิศแล้ว เป็นผู้ใหญ่ได้ฮู้กัน สารพันเอาคัก มักหลายแต่ภายซอย เถิงเงินเดือนสิน้อย บ่มีถ้อยรับใส่หมู่ ให้ซุมเจ้าคิดดู ทุกกระทรวงทบวงกรมเพิ่นกะได้ โยนมาให้แม่นทุกงาน บริการทุกสันคนสำคัญแม่นทุกเหล่า ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า มีงานเข้าอยู่บ่เซา บางเทื่อบ่อยากเว้า คือเอาอ้างในมโนโสความเขา เฮาคนกลาง ทางคนบ่มีแพ้ ต้องดูแลทุกกำคำของคนเด้อทุกฝ่าย รับอาสาเจ้านายให้ผู้คนทั่วค่าย สบายแท้แม่นดังใจ แต่บางครั้งเฮ็ดบ่ได้ คือดังใจหวังประเดประดังทั้งหลาย ผู้ใหญ่เอ่ยจนใจหล่น ปวดกะมนคือกันแล้ว แนวบ่สมเด้อใจเพิ่น บางก็ขาด บางก็เขิน บางสรรเสริญกะพ้องนั้น สรรสร้างระหว่างทาง วางใจมาถึงมื้อนี้ น้องพี่ก็ปีดาคันอาสาสู่แนว แก้วได้กระทำแล้ว บ่ต้องแจวคือเหือจาง เถิงเส้นทางวางลงก่อน แสนอาวรณ์ตอนเกษียณ 61 ปีล่วงเข้า สิขอเว้าแม่นสั่งลา ชาวประชาไทบ้าน ขอกราบการเด้อทุกหมู่ ทั้งผู้โตผู้เฒ่า ที่เคยเว้าให้อุ่นใจ ขอทำใจเป็นชาวบ้าน ราษฎรนั้นคือเก่า ขอเป็นผู้เฒ่าๆ อยู่นำเหย้าและลูกหลาน ขอลาสุดผู้ใหญ่บ้าน สำคัญนั้นขีดใหญ่ บ่ได้ไปนั่งหน้า ประชุมรวมร่วมสภา ที่ว่าการอำเภอนั้นเคยสำคัญนั้นกะแม่น มาคิดฮอดเหลือแสน พอมาถึงมื้อนี้ สิหนีแล้วแม่นห่างไกล ลาเจ้านายทั้งหลายแหล่ มุมกาแฟที่เคยดื่ม มองเห็นฟ้ามืดครึ้ม กาซึมหน้าได้ลาลง ปงเอาไว้นอทอนี้ ขอลาที่นี่อีกเทื่อ มาดีใจเอาเหลือ ยามเมื่อมีพี่น้อง ได้มาฮ้องแม่นสู่ขวัญ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นฮาก ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไคเขียวอ่อน ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย มานำทางคนทอง มานำปองคนเที่ยว มากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอพรเอิ้นจอยจอย ขวัญเจ้าให้ต้าวมา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปทางพุ้น ทางเวียงจันทน์ให้เจ้าต้าว อย่าไปยาวมื้อนี้ วันนี้ให้ต้าวมา แม้นาทีทางน้ำ การเห็นควรให้รีบส่ง มาเด้อปู่นาโค ย่านาคีนาคน้ำ ให้นำอยู่แม่นส่งขวัญ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าเคยไปข้าง ทางไกลก็แก่ง ควรไปเที่ยวแห่งห้อง สมุทรกว้างขวางนาที ควรจะไปอยู่หลี ในที่ทางใด ควรจะไปลงเรือล่องแพทางพุ้น ควรจะไปเที่ยวลุ่น ในวงตรงใดแน่ เชียร์กีฬากะบ่แพ้ คนแหนแห่แม่นอยู่ไส ควรจะไปทางพุ้น ทำบุญทางวัด สารพันท่องเที่ยว เที่ยวเล่นแม่นบ่มา ไปเฮ็ดนาหรือลงตอน ไปสะออนสาวน้อยหนุ่ม ควรจะไปใส่ตุ่ม ในน้ำแม่นอ่าวใด ควรจะไปทางไกล หรือทางไกลให้เจ้าต้าว อย่าไปยาวมื้อนี้ วันนี้ให้ด่วนมา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ควรจะไปเรียนรู้ ไปประชุมกลุ่มใดนอ ควรไปเที่ยวกับ อบต. ควรไปเที่ยวกับ อสม. ตั้งแต่กี้ ก้าวนี้ให้ด่วนมา ควรเจ้าอย่าได้สา กลับคืนมาเด้อพ่อผู้ใหญ่ ให้ฟ้าวมาไวๆ เสียงใสๆ ได้เรียกเอิ้น เชิญขวัญเจ้าให้ต้าวมา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งให้เข้าสู่แข้งลีลา ขวัญขาให้เข้าสู่ขาลีลาย ขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาเต้ามาโฮม ตั้งขวัญนมและขวัญคาง ขวัญเอวบางกลมกิ่ว ขวัญท้องน้อยและหาวนม ขวัญผมดำดูอาจ ขวัญปากท่านแล้วเจรจา ทั้งขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นหลังไหล่ ละไมนั้นแม่นขวัญหู ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย คันแม่นขวัญเจ้ามาฮอดแล้ว เข้าไปอยู่ในกายอยู่สำบายซะเด้อ อย่าเพ้อไปแล้ว อย่ามีแนวมาไกล ของจัญไรให้หนีพาย จงสำบายซามื้อนี้ วันนี้ให้ห่างหาย คนหญิงชายหัวห้อง เอาขวัญเข้ามาสู่ผู้สำคัญในมื้อนี้ ก็คือเจ้าผู้รับขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ตั้งแต่นี้เมือหล้า สุขอุราโอยอยิ่ง เจ้าอย่าได้ประวิง ให้มาอยู่นิ่งๆ ของจริงแท้ให้เจ้าเห็น เป็นคนเย็นซะแล้ว แนวใดก็ได้ผ่าน ให้อยู่สุขสำราญ ให้ลูกหลานได้อยู่สน คนใดแม่นเพิ่งบุญ บริบูรณ์ซะแล้ว แนวควรมาได้เต็มตื้น ให้ซื่นมื่นแต่มื้อนี้ สุขีถ้อนเถิดพ่อเอ๋ย ขอเฉลยในวันนี้ คาถาดีที่พราหมณ์เอ๋ย ให้เสวยพรพระพุทธเจ้า ให้มาเข้าแม่นสุขีง ชัยตุภวัง ชัยมังคลา ชัยมหามงคล จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ข้าเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสตถี ภวันตุเต